โครงการวิจัยและพัฒนาเครื่องต่างเทียมลากประเภทล้อสำหรับสัตว์ต่างและศึกษาประสิทธิผลการใช้สัตว์ต่างลากจูงเครื่องต่างเทียมลากประเภทล้อปฏิบัติการทางยุทธวิธีในพื้นที่ภูมิประเทศที่เป็นป่าภูเขา ผลจากการวิจัยซึ่งได้ดำเนินการตามสมมติฐานและข้อตกลงเบื้องต้น โดยประดิษฐ์เครื่องต่างเทียมลากประเภทล้อสำหรับสัตว์ต่างที่มีความอเนกประสงค์สามารถรองรับรูปแบบภารกิจการขนส่งด้วยวิธีการบรรทุกการเทียมลากและการส่งกลับผู้ป่วยเจ็บ โครงสร้างเป็นโลหะอลูมิเนียมอัลลอยหรือเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทาน มีชิ้นส่วนที่สามารถถอดประกอบได้จำนวน ยี่สิบสอง ชิ้น น้ำหนักเบาซึ่งมีน้ำหนักรวมเพียง หกสิบห้า กิโลกรัม มีความง่ายในการใช้งานด้วยกำลังพลเพียงสองนายและสัตว์ต่างหนึ่งตัว
ได้ทำการถอดประกอบเครื่องต่างเรียบร้อย
ยิงหาผล ข้าวไก่สองสองร้อยเปลี่ยน
ในห้วงที่ผ่านมานั้นได้นำเครื่องต่างเทียมลากประเภทล้อเข้าร่วมทดสอบการใช้งานจริงจากการฝึกทั้งในการปฏิบัติภารกิจการรบและนอกเหนือการรบภายใต้หลักนิยมเรื่องการสนับสนุนเพิ่มเติมการขนส่งสิ่งอุปกรณ์ด้วยสัตว์ต่างให้แก่หน่วยกำลังรบได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมุ่งเน้นการขนส่งอาวุธประจำหน่วยทหารราบซึ่งสามารถดำเนินการขนส่งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังขนาด หนึ่งร้อยหก มิลลิเมตรปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบ เอ็ม ห้าสิบหก ตลอดจนการส่งกลับผู้ป่วยเจ็บรวมถึงการบรรเทาสาธารณภัย อีกทั้งได้นำโครงการวิจัยเข้าร่วมจัดแสดงนิทรรศการในโอกาสต่างๆ ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีของหน่วยที่ได้รับการสนับสนุนเงินอุดหนุนการวิจัยและพัฒนาการทหารจากกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม โดยมีสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทหารกองทัพบกที่ให้ความช่วยเหลือกำกับดูแลโครงการวิจัยให้สามารถประดิษฐ์ผลงานที่มีคุณภาพใช้งานได้จริงและตรงตามความต้องการของหน่วย